หนุ่มอ๊อด คีรีบูนและผลงาน เรียกได้ว่าเป็นข่าวที่สร้างความสูญเสียและทำให้เกิดความโศกเศร้ากับคนในวงการบ้านเราอย่างมากค่ะ กับข่าวการจากไปของนักร้องชื่อดังในยุค 80 อย่างคุณอ๊อด คีรีบูนนั่นเอง ก่อนอื่นต้องขอแสดงความเสียใจกับทางครอบครัวของคุณอ๊อด คีรีบูนไว้ณโอกาสนี้ด้วยค่ะ ในวันที่ 17 ตุลาคมที่ผ่านมานี้นั้นนะคะ อยู่ที่บริเวณวัดเขมาภิรตารามราชวรวิหาร เป็นสถานที่บำเพ็ญกุศลสวดอภิธรรมนายรณชัย ซึ่งทุกท่านรู้จักกันก็คือในนามชื่อของอ๊อด คีรีบูนนั่นเอง เป็นนักร้องชื่อดังที่จากไปด้วยโรคมะเร็ง หลังจากเสร็จพิธีรดน้ำศพน้องที่เป็นลูกสาว น้องเอิร์กลูกสาวและคุณเอกประภัสรา ซึ่งเป็นภรรยาเปิดใจถึงการสูญเสียในครั้งนี้ บอกว่าได้ยินว่าพี่อ๊อดเนี่ยไม่ยอมให้บอกใครเลยว่าป่วยจริงหรือไม่ ภรรยาบอกว่าใช่ค่ะ จริงๆเนี่ยพี่อ๊อดแกป่วยมาตั้งแต่ปี 59 แล้ว แต่ว่าแกก็เข้มแข็งมากๆ ยังคงทำงานปกติ เหตุผลใดที่ไม่ยอมให้บอกคนอื่น แกก็บอกว่าคือมีแฟนเพลงเยอะ คนรักพี่อ๊อดเยอะ ไม่อยากให้ใครมาเป็นห่วง ใจสู้มากในการต่อสู้กับโรคต่างๆ ภรรยาของพี่อ๊อดก็บอกว่าใช่ค่ะ เพราะว่าพี่อ๊อดเองเนี่ยคิดเสมอว่าตัวเองไม่ได้เป็นอะไร เขาคิดเสมอว่าเขาต้องหาย และกำลังใจเป็นยังไงบ้าง คนป่วยเขากำลังใจดีมากๆ เราก็กำลังใจดีตามเขา เห็นว่าช่วงต้นปีเนี่ยดีขึ้นแล้วก็มาทรุดในช่วงไหน ภรรยาของพี่อ๊อดก็บอกว่าจริงๆแล้วเนี่ยตั้งแต่ปี 59 เริ่มจากโรคมะเร็งปอด แต่ว่าอาการเนี่ยก็คงที่โรคไม่ได้ลุกลามไปไหน จนมาปลายปีที่แล้วโรคมาที่สมอง พี่อ๊อดผ่าสมองไปถึง2ครั้ง พอมาเดือนเมษายนที่ผ่านมาเนี่ยนะคะ คือพี่อ๊อดเองก็เริ่มจะทรุดลง โรคเนี่ยเริ่มลุกลามมากขึ้น เริ่มทรุดมามากๆหนักๆเลยก็คือในเดือนมิถุนายนนั่นเอง ไปอยู่โรงพยาบาลตั้งแต่เมื่อไหร่ เข้าๆออกๆค่ะ เข้า10วัน ออกมา20วัน ก็ตั้งแต่เดือนมิถุนายน งานนี้ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งข่าวเศร้าของคนในวงการบันเทิงอย่างมาก ทางทีมงานเองต้องขอเป็นกำลังใจให้กับครอบครัวของพี่อ๊อดด้วยเช่นเดียวกันค่ะ